อันนี้ที่เราได้มาจากเกมที่แล้วเนาะ เราจะลองเล่นแบบเดิมปะ มีโอกาสตีตัวใหญ่แล้วล่ะ ทันเถอะ ทัน เออ <laughs> ทัน ดันเป็นสิบเลยไหม ห้องนี้เล่นสิบได้อยู่ เราจะได้ไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรไม่หนักเกินไป ถ้าเราอยากแบบเอ้ยอยากลองพุ่งก็คือไปเล่นลองไปเล่นห้องห้าสิบดูเลย จะไปลองเล่นห้องห้าสิบไว้ก่อนละกัน อ่าไม่เข้าไอเวนแน่ ไม่เข้าจ้ะแม่จ๋าไม่เข้าอะไรเลย เหลืออยู่สามร้อยห้าสิบ เป็นไงล่ะ สาเหตุที่บางทีเราไม่ได้อยากตีตัวใหญ่นะ แล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่นะจ๊ะ กี่เรามาเท่าไหร่ หกหกห้า ตีไปละหกร้อยห้าสิบละกัน เพราะตอนนี้มันจะเป็นเลขกลมๆใช่ไหม ก็เปิดกันได้แต่ตัวเล็กละตอนเนี้ย จะเข้าไหมยังไม่รู้ โอ้ย รอดหวุดหวิด อืม เอาเรื่อง ซัดเกือบหมดอยู่เหมือนกัน <laughs> เล่นเล่นแบบหาทำอีกแล้วนะคะ โอเค ขึ้นมาได้ก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณไม่ถึงสามร้อยนะตอนนี้ เข้าครั้งที่สี่นะคะ เห็นปะหายไปห้าสิบ บอกแล้วสามครั้งมันไม่ได้อะไรไง มาเก็บตัวนี้ได้ไม่งั้นก็ตุยเย่ โอเค กบมาช่วยไว้เป็นพันหนึ่งละ ใจนะบางทีก็อยากจะแวะตีนะแต่เราแบบ เออ ไม่อยากเหนื่อยก็เล่นแบบไปของเราเรื่อยๆ ปั้นให้มันแบบพอมีก่อนแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีอะไรเงี้ย แวะได้นิดหน่อยทีสองที เอ้า ทีสองทีที่แปลว่าเข้า <laughs> อ่า ทีสองทีที่แปลว่าเข้า <laughs> ได้ดี ได้เลย ไม่รู้แล้วว่าดันจะเข้าหรือเปล่า อ่า โชคดีดันแล้วเข้ามานะคะ โอเค สองพันสามแล้วเว้ย นี่ เนี่ยอีกห้าสิบเนี่ย ได้สองพันแล้วเนี่ย สี่สิบห้าช่างมันไม่นับ นะ ปากดีได้เพราะว่าเข้าลูกฟุก ทีสองทีเป็นไงล่ะ ก็อยากจะลองแวะตีนะ แต่แบบ อีกนิดนึงมันจะถึงแล้ว <laughs> ให้ถึงก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ นี่ไม่เข้าไปเลยสิ อ่า ไม่เอาหน้า เออ ได้แล้วห้าสิบ ได้แล้วห้าสิบ อย่านะ เออ ไม่เข้า โอเค มาได้ตรงนี้แทน ลองแวะดู ไม่เข้าเลยสักตัวเป็นไงล่ะ บอกแล้วมันบางทีมันแบบ เข้าเออ นั่นแหละ โอ้โห เด้งกลับขึ้นมาได้นะคะ <laughs> หยุดตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาเหนื่อยแล้ว โอเค ขออีกสองร้อยห้าสิบแล้วกัน ขอคืนแล้วกันนะ แม่งเอ้ย เนี่ยเล่นต่อทีไรมันจะชอบเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค โอเค กบเข้ามาให้นะ ได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อย เท่ากับเราได้สองพันกว่านะ มันสองพันหนึ่งห้าสิบนะคะ ก็พอดีกว่า เดี๋ยวบาป
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย